ย็นค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ มดมาสมืดเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาชมไม้ยามเย็นยามเย็นจริงๆก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ แต่ท้องฟ้าเหมือนจะมีฝนนะคะ ก็เลยมองมืดๆนะคะ มาชมไม้กันค่ะ มาชมไม้ยามค่ำคืนแบบนี้แหละ ได้บรรยากาศเย็นดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมโชคเก้าชั้นที่บ้านนะคะ โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนสำหรับเก็บโชคที่มดมีอยู่นะคะที่มดมีอยู่ ก็ ขออนุญาตคัดลอกลิงก์แป๊บนะคะ มดจะนำลิงก์ ไปวางไม่ได้ดิมดวางไม่ได้ เพราะว่าเครื่องนี้มดไม่มีไลน์นะคะ ไม่มี ID ไลน์อุ้ยทุกคนฝนมืดมานู่นนะนู่นนะนู่นนะฝนมืดมาเลยค่ะ ที่ไหนฝนตกบ้าง พูดคุยกับมดได้นะคะ พูดคุยกันได้จ้านี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ไฮบริดต้น ชมไม้กันค่ะ มาชมไม้กันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆมาชมไม้ยามเย็นกันสวัสดีค่ะมดขออนุญาตพาชมไม้ยามเย็นนะคะ ตอนนี้จริงๆก็ไม่เย็นสักดูเมื่อกี้ยังท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย แต่นู่นค่ะ ทุกคนฝนมืดมาแล้วค่ะ ฝนมืดมาแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังมาชมไม้ได้ รอจนกว่าฝนจะตกนะคะ ทุกคนนี่จ้านี่ก็จะเป็น พ่อแม่ไม้ของทางสวนพี่ไปไหน กุญแจรถก็อยู่แขวนอยู่ที่นั่นเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็นพ่อแม่ไม้นะคะ ซึ่งมดก็เก็บลงในเข่งไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงให้เขาฟอร์มใหญ่กว่านี้ แล้วก็จะเก็บเกสรเขามาผสมกันนั่นเองค่ะ ไม้ที่เราเก็บนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ที่สีสวยก้านสั้นนะคะ ใบก็จะออก สวยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆมือใหม่ที่อยากเลี้ยงโชคนะคะ ให้เก็บไม้ ในต้นที่เราอยากจะได้จริงๆนะคะ ต้นไหนที่เราอยากจะได้นะคะ อ๋อมีลูกค้าทักมาสอบถาม ใช่ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีลูกค้าทักมาสอบถามไม้ บางที เราเป็นเพื่อนกันนะคะ เขามีปัญหาอะไรเขาก็ทักมาสอบถามมดนะคะ ลูกค้าของมด บางท่านไม่ได้ซื้อไม้กับมดเลย มีปัญหาก็จะทักมา เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องต้นไม้หรือว่ามีต้นไม้แต่ไม่รู้จักชื่อถ่ายรูปแล้วก็ทักมาสอบถามมดได้นะคะ ว่าต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ ถ้าหากมดทราบมดจะตอบนะคะ แต่ถ้ามดไม่ทราบมดก็จะบอกนะคะว่าอุ้ยตายแล้วฟ้าแลบค่ะทุกคนฟ้าแลบฟ้าแรงมากนี่นะคะ ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงฟ้ากันไหมทุกคน ฟ้าร้องฟ้าร้องกระหึ่มเลยค่ะนี่ก็จะเป็นไม้ดำเรามาแข่งกับเสียงฟ้าใช่ไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็นไม้ดำนะคะ โชคเก้าชั้นนั่นแหละค่ะที่เราเก็บไม้ฟอร์มนี้เนื่องจากว่าก้านน้องสั้นและใบน้องอ้วนนะคะนี่คือสาเหตุและเหตุผลที่มดเก็บไม้นะคะ พี่มองอะไร โคล่ากลัวฟ้านี่ก็จะเป็นไม้ที่มีสวดทรงนะคะก้านสั้นนะคะแต่ต้นนี้ใบน้องจะออกแบบ เหมือนเขาแกะนะคะจะเรียกกันว่าเขาแกะเพราะว่าน้องออก ทิ้งๆถ้าเกิดเราปลูกแล้วทำแบบตั้งในที่สูงๆใบเขาก็จะห้อยนะคะสำหรับไม้ที่มีลักษณะเป็นเขาแกะนะคะเขาจะเรียกกันว่าเขาแกะนะคะทุกคนแต่อันนี้มดไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเราต้องดูฟอร์มดูเม็ดสีแล้วก็ดูลักษณะน้องตอนโตเต็มฟอร์มอีกนะคะ นะคะนี่ก็จะเป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่มดชอบมากๆเลยค่ะ ชอบทุกต้นค่ะในสวนชอบทุกต้นนะคะพามาชมไม้ยามเย็นค่ะและก็ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็นลูกผสมทับทิมนะคะมดจะบอกเพื่อนๆพี่ๆตลอดนะคะว่าทับทิมค่ะก็ตอนมดเข้ามาเล่นโชคเก้าชั้นใหม่ๆมดไม่รู้ว่าทับทิมคืออะไรนะคะทับทิมคือไม้ที่จ่ายเม็ดสีสีชมพูนะคะส่วนต้นนี้เป็นลูกผสมนะคะเขามีเชื้อทับทิมนะคะ ซึ่งมดก็ได้ลูกไม้มาค่ะตอนแรกๆเขาไม่ได้เปิดสีสวยเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆตอนแรกๆเลยเขาจะออกเป็นสีแบบ ดำๆแต่มีเส้นแกนกลางออกสีชมพูชมพูนะคะน้องเพิ่งจะมาเปิดใบนะคะเปิดสีและนี่ก็เป็นเสน่ห์ของโชคเก้าชั้นนะคะเพราะว่าไม้ที่สวนของมดนะคะจะเปิดสีช้ามากค่ะทุกคนและก็ต้นนี้ก็สวยนะคะเห็นไหมคะต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้ไฮบริดนะคะเพราะว่า สำหรับลูกไม้ไฮบริดค่ะสีเขาก็จะออกสีที่ไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วๆไปค่ะท้องตลาดเขาจะมีสีแดงนะคะสีม่วงแต่ต้นนี้น้องจะออกส้มนะคะออกส้มๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ฝนก็มืดมาแล้วค่ะทุกคนดูนะคะนู่นฝนมืดมาแล้วฟ้าแรงด้วยนะคะ ฟ้าก็แรงด้วยมดก็คงจะพาเพื่อนๆพี่ๆชมได้ไม่นานนะคะนี่ก็จะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะเป็นไม้ดำที่ทางเราเก็บไว้เพื่อพัฒนาเม็ดสีของไม้ต่อไปนะคะเอาฝนลมมาแล้วนะคะ ยังไงมดก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสะดวกแล้วนะคะทุกคนพามดพาเดินไปดูด้านในนะคะไปดูด้านในกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีจ้านี่ค่ะนอกจากโชคเก้าชั้นหรือว่าไม้อโกนิมามดยังเก็บบอนสีด้วยนะคะบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเก็บปลูกประดับบ้านเพราะชอบค่ะที่บ้านก็จะมีไม้หลากหลายมากๆเลยนะคะตอนนี้เราก็เข้าสู่โลกแห่งแสงสว่างแล้วค่ะทุกคน โลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะคะเมื่อกี้อยู่ในมุมมืด เมื่อกี้อยู่ในมุมมืดพร้อมทั้งได้ เจอเสียงแสงสีเสียงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ สวัสดีค่ะ คุณการสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ไหนฝนตกบ้าง ที่ระยองกำลังมืดฟ้ามัวดินมาเลย และมดก็ไม่เห็นคอมเมนต์ของใครนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเมื่อกี้มดพาไปชมไม้โซนหน้าบ้านมา ซึ่งเวลามดพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมไม้โซนหน้าบ้านนะคะ ก็จะมืดๆแล้วก็สัญญาณจะไม่ค่อยมีนะคะมดก็พามาชมไม้ในวันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์หลายๆท่านนะคะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็มีวันหยุด3วันติดต่อกันนะคะ ก็ดีใจสำหรับทุกท่านนะคะ จะได้พักผ่อนเนาะพักผ่อนอยู่กับครอบครัวหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นมดนะคะมดก็จะกลับบ้านนะคะมดกลับชัยภูมิพรุ่งนี้นะคะ หมายโดยสวัสดิภาพด้วยกันทุกๆท่านนะคะมดเองก็เช่นกันพรุ่งนี้เช้าค่ะมดก็จะออกเดินทางนะคะมดจะไปเที่ยวนาข้าวเดี๋ยวมดจะเก็บบรรยากาศนะคะพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมนาข้าวหอมมะลิ <laughs> ขอบพระคุณค่ะพี่เอ๋ขอบพระคุณค่ะมดชอบปลูกค่ะมดก็อยากจะปลูกอันนี้ก็จะเป็นบุษราคำนะคะบุษราคำต้นนี้เป็นไม้ยอดค่ะมดขยายพันธุ์นะคะโดยการยกยอดส่วนตอของเขานะคะตอของเขาไปอยู่มุมไหนก็ไม่รู้ ตอของเขาเขาก็จะให้หน่อเรานะคะสำหรับการทำไม้ขยายไม้เป็นผลดีสำหรับคนเลี้ยงไม้นะคะต้องลองนะคะต้องลองขยายดูนะคะเราจะได้มีไม้ เยอะๆแล้วเราไม่ต้องมาซื้อเพิ่มนะคะแต่ต้องค่อยๆนะคะค่อยๆลองทำดูศึกษาดูนะคะไม้ทุกต้นเขามีอุปนิสัยแบบไหน มีอุปนิสัยหมายถึงว่าวัสดุปลูกเขาชอบแบบไหนปุ๋ยเขาชอบแบบไหนนะคะเพื่อนๆพี่ก็ลองศึกษาก่อนที่เราจะลงทุนซื้อมาเลี้ยงนะคะ แต่มดก็จะบอกเพื่อนๆพี่ๆตลอดนะคะว่าถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับต้นไม้เพื่อนๆเลี้ยงไม้อะไรนะคะเลี้ยงอโกนิมาอโกนิมาก็คือไม้ใบเนี่ยค่ะไม้ใบแบบนี้นะคะซึ่งมีสีและก็ลักษณะเยอะแยะมากมายเลยค่ะเนี่ยค่ะอโกนิมานะคะอันนี้ก็จะเรียกอโกนิมาเป็นชื่อสกุลของไม้เขานะคะแต่ชื่อ ก็จะมีแยกออกไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะอย่างน้องแดงๆต้นนี้ก็จะเป็นสุขสมใจปองนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะสวยๆน่ารักนี้ไม่ใช่ หมูเด้งนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่า นูฮาลิซานะคะชื่อน้องออกเหมือนแขกๆปลูกเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไว้นะคะเผื่อมีอนาคตช่วงปลายเดือนพฤศจิกานะคะก็จะมีงาน ต้นไม้ที่สวนหลวงนะคะมดก็จะเอาไม้เนี่ยไปร่วมประกวดกับ คณะ กรรมการเพื่อนๆพี่ๆทั่วประเทศไทยเราเลยนะคะเป็นงานต้นไม้เป็นงานที่ใหญ่มากค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคนเลี้ยงไม้พลาดไม่ได้นะคะสามารถไปเดินชมได้นะคะที่งานสวนหลวงนะคะตอนนี้รู้สึกว่า มีกำหนดการออกมาแล้วว่า มีประกวดวันไหนมีอะไร เดี๋ยวมดมาแจ้งในช่องอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้มดยังคุยเกี่ยวกับอโกนิมานะคะสำหรับวัสดุปลูกอโกนิมาหลายๆท่านก็ สอบถามมดตลอดเลยว่าปลูกต้นไม้ต้องใช้ดินไหมนะคะสำหรับอโกนิมามดจะใช้แค่มะพร้าวสับแล้วก็ใบก้ามปูหมักนะคะ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้มดมีสาระดีๆ มีเคล็ดไม่ลับมาฝากเช่นเคยอโกนิมาไม้ใบไม้มงคลไม่ใส่ดินนะคะ ใช้มะพร้าวสับใบก้ามปู สำหรับปุ๋ยก็ไม่ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกบางชนิดค่ะ อาจจะก่อให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราทำให้ระบบรากเน่า ติดเชื้อทางใบได้นะคะ มดก็จะใช้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ซึ่งเป็นออสมอโคสเม็ดสีเหลืองๆนะคะ เม็ดเหมือนไข่แมงดานะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เราอาจจะใส่เขาจะมีสูตร 6 เดือน 3 เดือนนะคะ แต่เราไม่ต้องใส่ตามสูตรที่เขาให้มาก็ได้ เราใส่นิดๆแต่ใส่บ่อยๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆพี่เป็นเคล็ดไม่ลับนะคะ ซึ่งมดก็ใช้อยู่ค่ะ ก็ใส่ทีละนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็คอยดูอาการของเขาว่าไม้เราเริ่มจะโทรมๆเราก็จะเติมไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเรา ให้เขาค่อยๆโตค่ะ อย่าไปใส่ปุ๋ยให้เขากินอะไรเยอะๆ พอเขา อ้วนมาแล้วพอเขาอดแล้วเขาจะผอม ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ฝนฟ้ามืดมาไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้มดก็พาแวะมาทักทายให้หายคิดถึงนะคะ คิดถึง FC คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คิดถึงทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลย วันนี้นะคะมดพามาชมไม้ไม่นานค่ะ10 กว่านาทีนะคะ จริงๆก็อยากจะนานกว่านี้ แต่ตอนนี้เหมือนกับ เทวดาเริ่มจะถ่ายรูปเราแล้วนะคะมดก็ขอบพระคุณเดี๋ยวขอทักทายขอให้ ดูหน้าดูตากันอีกหนึ่งรอบ <laughs> วันนี้มาทักทายเพื่อนๆพี่โดยที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลย รู้สึก <laughs> แบบ สวัสดีค่ะโอ้โหผมกระเซาะกระเซิงเลยนะคะ วันนี้มดก็ อยู่บ้านเอารถไปทำธุระหลายอย่างเพราะพรุ่งนี้จะเดินทางมดก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่แวะมาให้กำลังใจนะคะพรุ่งนี้มดก็จะเดินทางแล้วสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เดินทางออกต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังและก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะมดก็จะเดินทางเช่นกันวันนี้มดไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้สิน่าจะเป็นวันอาทิตย์เดี๋ยวมดจะพาลงทุ่งนะคะฝากติดตามมดด้วยนะคะวันนี้มดไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โจอะจริงๆโจอะ